สวัสดีค่ะตรุษจีน ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคอนเทนต์นะคะ ให้อั่งเปานะคะจะไม่ให้เป็นตังค์หรอกค่ะ เราจำได้ว่ารองเท้าบอลเขาก็คือเก่าแล้ว ก็เลยว่าวันนี้ค่ะจะมาเซอร์ไพรส์ซื้อรองเท้าฟุตบอลให้ที่อาลี ปักชื่อเมียลงไปเลย แบบใครเห็นก็จะรู้ว่าเออมีเมียแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือจำได้ว่าเขาว่าใส่ไซส์สองห้าห้าโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ามีรุ่นอะไรบ้างเนาะไปเดี๋ยวเจอกันที่อาลีค่ะ นี่นะคะ วันนี้ที่ดูไว้ราคาเท่าไหร่เนี่ย อาร์ เค แปดพันแปดไม่น่ารับเท่าไหร่ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่อะตัวยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะดูของที่ราคาเป็นหลักนะคะ อันนี้อยู่ที่ราคาแปดพันแปดโอเค อาดิดาสอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่เขาอยากได้ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่สามพันฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวท็อปแน่เลย นางต้องเอาตัวนี้แน่เลย ถ้าว่าท็อปมันน่าจะเป็นตัวนี้นางบอกว่านางต้องตัวท็อปเท่านั้นนะเนาะ อ่ะความเยอะ อันนี้คือตัวหนึ่ง ตัวนี้ที่นางอยากได้ ตอนนี้นะคะ ก็ถามเขาเรียบร้อยแล้วค่ะว่ามีไซส์ไหม เขาก็บอกโอเคมีไซส์ แล้วก็รอให้เขาเอาของมาให้เนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอจ่ายตังค์ แต่ที่ถามเขามาคือว่าตัวที่มีข้อกับไม่มีข้อต่างกันยังไงนะคะ ตัวที่ไม่มีข้อนะคะ เขาเรียกว่า Vapor นะคะ เน้นสายวิ่งอะไรเงี้ย ตัวตัวที่แบบมีข้ออะไรเงี้ย ก็จะเหมือนแบบกระชับ เขาเรียกว่า Superfly นะคะ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเราจะได้รุ่นอะไรไป โอเค ตอนนี้นะคะเกิดปัญหาคือว่ารองเท้าที่จะเอานะคะ มันไม่มีไซส์อะทุกคนก็เลยต้องสั่งของมาจากแบบสยามอะเดี๋ยวรอดูก่อนว่าแกร็บจะส่งทันไหมเพราะว่าสยามมาปิดทุ่มนึงเพราะตอนนี้ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าก็คือของไม่มีเลยก็ลองรอสั่งมาจากสยามอีกทีนึงตอนนี้นะคะ เราก็จะรอของมาจากสยามชั่วโมงนึงแล้วเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนแล้วก็ กลับมาจ่ายตังค์แล้วเขาก็จะเริ่มปักให้เรานะคะ สรุปนะคะ เราสั่งคู่นี้นะคะ มาจากสยามนะคะ ดีนะคะที่ถามพี่พนักงานว่าเขาเป็นคนเท้าไม่เต็มอะควรใส่แบบไหน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่มันแบบ ไม่เว้าจนเกินไปเนาะแล้วเพราะว่าเขาเป็นเป็นคนที่เอ็นร้อยหวายแบบว่าล้มไงก็คือการที่ใส่รองเท้าแบบเว้าเยอะๆอะไรเงี้ยสมดุลมันก็จะไม่ดี ก็คือรองเท้ามีให้เลือกหลากหลายแบบอยู่ที่ว่าคุณอะ เลือกยังไงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะรองเท้าบอลนะไม่ได้เหมือนรองเท้าวิ่งนะคะ คือรองเท้าบอลนะเขาจะมีแพลตฟอร์มมาให้อะไรเงี้ยแล้วก็คุณก็ต้องเลือกที่เข้ากับเท้าคุณนะคะ คือคุณก็สามารถที่จะมา วิ่งไปวิ่งมาตรงนี้ได้เลย คือลองแล้ววิ่งไปวิ่งมาได้เลยนะคะ แต่ว่าเราอะคือซื้อรองเท้าที่นี่ค่อนข้างบ่อย แล้วก็รู้ว่าเขาเป็นเท้าแบบไหน ก็คือปรึกษาพี่พนักงานแล้วก็คือแทนแทนแทนได้รุ่นนี้นั่นเองนะคะ ค่ะอย่างที่บอกค่ะตัวนี้ มันจะค่อนข้างเต็ม ไม่เหมือนกับตัวที่โรนัลโดใส่ มันจะเป็นแบบเว้าๆเยอะหน่อย ก็จะปักเป็นสี light pink ค่ะ
โอเค เราจะเขียนอะไรดี ชื่อนี้เป็นชื่อเขาละกัน D E A R นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชื่อเราค่ะ ต้องเด่นๆเดี๋ยวผู้หญิงจะมาเห็นจะได้รู้ว่ามีแฟนแล้วแล้ว
บัตรสมาชิกนะคะ ศูนย์หกสี่ค่ะ เก้าสี่สอง สองห้าหนึ่งเก้าค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้รูดผ่อนหรือรูดเต็ม
รูดเต็ม ได้แล้วนะคะเป็นไงมีชื่อเราตรงนี้ด้วยแล้วก็อันนี้ก็สักชื่อว่าเดียนะคะ ส่วนใครนะคะที่แบบว่าสนใจรองเท้าฟุตบอลนะคะ มาที่อาลีได้เลยค่ะ ของแท้แน่นอนใหญ่ก็จะเป็นตัวท็อปนะคะ แล้วก็เป็นรุ่น limited ค่ะ มาได้เลยนะคะที่อาลีค่ะ โอเคค่ะเราได้มาแล้วชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย เดี๋ยวจะเอาสร้อยไปที่รถก่อนแล้วก็พอเราเตะบอลแล้วค่อยเอาไปให้นางแล้วกันเนาะแล้วเนี่ยโทรหาก็ไม่รับ <laughs> หิวข้าวแย่แล้วมั้งมืดละโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ เปิดรายการให้หน่อย
วันนี้ไม่มีคอนเทนต์ถ่าย
เอาคอนเทนต์ไปเตะบอลไง
ขาเพิ่งหายเดี้ยงเลยนะ
เออน่ะ ช่องเงียบแล้วเนี่ย
ไม่ต้องพูดมาก วางเก็บรองเท้ากับไอเอาเกิลลงไปด้วยเดี๋ยวจะลงไปคุยพี่ยามหน่อย
ลงไปทำไมอ่ะ
ฝากของพี่ยามเขาไว้จะไปเอาที่พี่ยามเขา
อ๋อเหรอตัวนี้นะคะก็เป็นตัวที่นางแบบสภาพแบบเยินไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ก็ซื้อที่อาลีเหมือนกันนะคะจากที่แบบดูรองเท้าฟุตบอลไปเป็นตอนนี้ก็ดูเป็นแล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวท็อปนะถ้าจำไม่ผิดก็อันเนี้ยก็คือทนมากค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นถุง ankle นางต่างๆที่แบบนางใช้ save เข่า save อะไรเวลาเล่นบอลเนาะโอเคอย่าไปเจอกันข้างล่างเนาะคือลูกน้องเขานะคะพี่รปภชอบเรียกพี่เดียว่าลูกพี่เว้ยสองคนนี้ก็สัญจรคุยกันนานมากกว่าจะแบบออกจากบ้านไปทีคือรถไปเถอะอะอ่ะรอ
รองเท้ามาแล้วใช่ไหมแต่ไม่เห็นอยู่ตรงเนี้ย
รองเท้าไว้หลังรถสิมันเหม็นอ่ะไว้ในรถ
เดี๋ยวรองเท้าพี่ไม่เคยเหม็นพี่ไม่เคยเท้าเหม็น
เออรองเท้าไม่เหม็นแต่มันสกปรกไง
เมื่อก่อนไว้ก็ไม่เห็นบ่นอะไรเลย
แล้วนี่มันไม่ใช่เมื่อก่อนแล้วไงมันมีโควิด
โควิดมาจากรองเท้าตะกะอะไรวะเนี่ย เราไม่ลืมใช่ไหมล่ะประเด็น
ไม่
<coughs> อังเคิลก็เอามาแล้วใช่ไหม
ไม่หรอพาไปกินกาแฟหน่อยหิวอ่ะ
นี่สตาร์บัคเลยไม่ค่อยอยากถ่ายอ่ะคือหนึ่งคือเข่ามันยังไม่หายเจ็บดีเลยมันเหมือนไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อยากแบบว่าอยากออกกำลังกายเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแมตช์แข่งวันที่สิบสองกุมภา
โอ้โหกว่าจะรอคอนเทนต์ก็ไม่ออกสักทีสิ
ออกอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้เก็บเงินมาได้
กี่บาท
ประมาณน่าจะสามถึงสี่พันมั้ง
โหเราเก็บครบไม่ต้องขายกันพอดี
ครึ่งทางแล้วไง
อืมก็สู้ๆ
นี่เก็บมากี่เดือนแล้วอ่ะจะเกือบปีแล้วได้สามสี่พันสำหรับค่ารองเท้า
รองเท้าคู่ละเท่าไหร่
สตาร์ท ถ้าเอารุ่นที่ดูไว้เลยอ่ะ
อืม
ชอบเลยคือรุ่นเครินเอ็มปัปเป้ เก้าพันสี่
ซื้อที่ถูกกว่านี้ได้ไหม
ได้มันถูกกว่านี้ได้แต่หมายถึงว่าก็เหมือนที่รู้ว่ารองเท้า คู่ที่ใส่ล่าสุดเนี่ยก็เป็นตัวท็อปของ Adidas ใช่ไหมมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกับเท้าเราจริงๆอ่ะมัน support เท้าเราในการที่เรามาเล่นแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน ช่วยเสริมฝีมือฝีเท้าเราขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะจากเมื่อก่อนก็ไม่รู้เลยไม่รู้จักรองเท้าสตั๊ดด้วยซ้ำไปแต่แบบเออพอไปเริ่มเตะบอลแล้วก็แบบก็ให้แม่พาไปซื้ออะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่รู้รับได้คือมันตัวไม่ใช่ตัวท็อปอยู่แล้วอะแล้วก็ไม่ใช่รองท็อปแล้วก็พอเริ่มเตะบอลเป็นเริ่มศึกษาเรื่องสตั๊ดก็เริ่มมาซื้อเป็นตัวรองท็อปจนมาได้ไปซื้อรองเท้าที่มันเป็นตัวท็อปจังหวะที่มัน discount พอดีพอใส่ตัวท็อปแล้วเป็น Flyknit อะไรเงี้ยแบบโอ้ชอบมากเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันกระชับเท้ามันอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากลองใส่เป็นแบบ ตัวหุ้มข้อเหมือนที่แบบในนักเตะในพรีเมียร์มันใส่ดูว่ามันเป็นยังไงวะมันแบบใส่แล้วมันเป็นความรู้สึกยังไงก็เลยรู้สึกว่าอยากได้ของรุ่นเอ็มบัปเป้แล้วมันเป็นสีม่วงด้วยมันสวยอ่ะก็จะแบบมี detail แบบต่างจากตัวท็อปรองท็อปตัวบ๊วยมันก็จะต่างกันวัสดุที่ใช้เขาก็จะใช้ต่างกันอะไรเงี้ยเอ็มบัปเป้เนี่ย เก้าพันสี่ร้อย โรนัลโด แปดพันแปดร้อย เควินเดอบรอยใส่ก็ แปดพันแปดร้อย ราคาลดน่าจะเหลือ เจ็ดพันสี่สิบ บาทถ้าจำไม่ผิด
ก็ต้องขาย
แต่คู่สี่ห้าพันไม่มีแล้วมัน อันนี้มันไม่มีไส้ ว้า
เก็บตังค์อะตั้งใจขายอาหารเสริมนะ อายุเนี้ยทำงานเดียวไม่พอใช่ไหม
ไม่พอไม่พอแต่ว่ามันก็ต้องเลือกเลือกงานที่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยอย่างพี่มาเลือกขายอาหารเสริมเนี่ย pain point มันคือว่าเราอยากสุขภาพดี
ดูแลตัวเองเสาร์ก็จะเป็นวันออกกำลังกายของเราสองคนอยู่แล้วพี่เดียเขาก็จะไปเตะบอลส่วนเราก็จะไปวิ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาทานนี้กันก่อนคนละสองเม็ด
เอ้ยกินไม่ได้กินยาแก้กินยาปฏิชีวนะอยู่
อ่ะ อ่ะพี่เดียจะกินไม่ได้นะคะฟังก็ยังกินได้อยู่ว่าตัวนี้จะช่วยเร่งการเผาผลาญได้มาก
คนที่ชวนผมมาเตะเนี่ยก็คืออาของผมนั่นเองนะครับก็อาอ้วนก็เป็นคนชวนผมมาเตะที่นี่ครั้งแรกนะครับได้บรรยากาศสนามใหญ่แล้วก็เป็นหญ้าจริงแล้วก็สำคัญเลยคือบางทีที่ผมก็ต้องมาเร็วๆอย่างเงี้ยเพราะว่า เดิมๆเนี่ยก็แต่งตัวนานอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้มันมีอาการบาดเจ็บเข้ามาเพิ่มก็ต้อง ไป safety ตรงที่อาการเคยบาดเจ็บนะครับเพราะว่ากลัวว่าจะบาดเจ็บอีกแล้วแต่งตัวในรถนี่แหละข้างล่างมันร้อนแต่มันมีเจ้าตัวดีเนี่ยเอารองเท้าผมไปไว้หลังรถ
แขนใหญ่ขึ้นปะเนี่ย ให้ลงมาแต่งตัวตั้งนานแล้วยังไม่ลงมาเลยดู ช้ามาก
อย่าถ่ายนี่ไม่มีอะไร ไม่เชื่อ ไม่ใส่ถุงอาลิมา
ก็ปกติก็ใส่ถุงอาลีอยู่แล้ว
จะเลิกกันดิ เฮ้ย
เอ้ยเอามาดูสิ ใช้คู่เน่าๆปะ ใช้คู่เน่าๆใช้คู่เน่าๆปะ
เย็ดแย่
เอามาดูใกล้ๆสิใช้คู่เน่าๆปะ
เย็ดแค่เดี๋ยวก่อนนะคือไม่เคยมีสตั๊ดไนกี้ อย่าบอกนะ
จ่ายตังค์มาด้วยนะ ขอบคุณพี่ยังน้อง
ซื้อรุ่นไหนมาเนี่ย ประเด็นคือไซส์มันจะใส่ได้ป่าวะเนี่ย
ใส่ได้ดิ เอารองเท้าไปให้พี่เขาช่วยดู
ซื้อมาตอนไหนวะเนี่ย
วันที่ลุงรอ หมดตัวนะคู่เนี้ย
Phantom เอ้ย อะไรข้างในเนี่ย ดันทรงอาลีด้วยเหรอ
ใช่จัดเต็ม full option เธอดูของให้หมดสิ รู้ด้วยว่าอ้วนปักว่าอะไร
มีชื่อ
ชื่อพี่
โอ้โห เค เอฟ แปดแปด
ใช่
แปดพันแปดนี่แหละที่พูดอ่ะ ไม่เป็นโรนัลโดเอ็มบัปเป้อ่ะ
ก็ลุงใส่ไม่ได้ไม่ใช่หรอ
โอ้กระเป๋า อ๋อได้ของแล้ว
อันนี้คือหน้าคน อะไร อ๋อทำรายการเลยเหรอ
สวัสดีครับ
โอเค
วันนี้พบกับเดียร์ขออวดครับก็ได้คอนเทนต์แล้ว
เออ
วันนี้ก็เป็นสตั๊ดใหม่นะครับ
อ่ะรีวิวหน่อย
รุ่น Phantom นะครับ แล้วก็ร้านที่ซื้อมาก็เป็นร้านประจำที่ผมซื้ออยู่แล้วนะครับ ก็เป็น member ที่นั่นก็คือร้านอาลีนะครับ ก็นี่ได้ปักมาด้วย ผมนี่ถ้าจะจำได้หมดนะว่าสีอะไรเงี้ยนี่มันสี light pink นะครับ
อืม
ชอบมาก เดี๋ยวก่อนนะ
ถูกใจไหม
สวยมาก แต่ว่าเมื่อกี้ accessory นี้ มีถุง อะไรเนี่ยโอ้โห อันนี้ก็รู้เลยนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ
ไว้ save เขา
เป็น ankle นะครับสำหรับ รัดข้อเข่านะครับ รัดเข่าเพราะผมบาดเจ็บจากเข่าคุณพระของนี่อะไรเนี่ย ถุงเท้าอาลีนะครับ โอ้โห หมดยัง หมดแล้วนะครับก็
แล้ว จะเอาอะไรเยอะแยะแค่นี้ก็หลายบาทแล้วนะคะ
คาดว่าเซตนี้นี่น่าจะรวมรองเท้า อันนี้แล้วก็น่าจะเกือบหมื่นไหมน่าจะถึงนะ
ประมาณนั้นเกือบเกือบหมื่น
เหมือนมีบิลใบเสร็จมาเบิก อ๋อ ได้ member เอาไปใช้ด้วยนะครับ ก็ถุงเท้า
ก็ member เขาจะลดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แจก voucher ด้วยนะ ซื้อรองเท้าแจก voucher สามร้อย
อันนี้ก็คือ ankle นะครับ ก็เก้าร้อยเก้าสิบได้ discount จาก member ก็ลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือ แปดร้อยเก้าสิบหนึ่ง บาท สมกับช่องทันที
ไม่ใช่ช่องเดียวขออวดนะ ช่องฟ้าขอตามอันเนี้ย
เอาเลิกเอาใช้นะครับ ก็การมันกัดเราต้องกัดมันก่อน ตามความเชื่อ อีกข้างหนึ่งไปเดี๋ยวเราไปลองสวมใส่กันว่าได้หรือไม่ได้ ประเด็นคือมันปักชื่อมาแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้เนี่ยก็คือ แอร์แวตเลย มีสองอย่างคือถ้าใส่ได้ผมก็ได้ลงไปเตะ
ใช่
ถ้าใส่ไม่ได้ก็คือว่า
กลับบ้าน
กลับบ้านนะครับ อันนี้อยากให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ที่บอกว่าตัวท็อปเนี่ยก็คือผิวสัมผัสมันเป็น texture คือเนี่ย ตัวนี้ก็จะทำมาให้เพื่อการจับบอลการเปิดบอลเนี่ยให้เข้ากับหน้าเท้าเรามากขึ้นนะก็จะเอียงเชือกมาทางด้านข้างนิดนึงนะครับ
แหมศึกษามาอย่างดีเลยนะ
ครับผมแล้วก็จริงๆ Phantom รุ่นแรกๆเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นซ่อนเชือกเอาไว้ครับ ก็รุ่นใหม่เขาก็แบบทำมาเพื่อสนองว่าเออเพราะผมอะตอนแรกก็ไม่ค่อยชอบ Phantom เพราะว่ามันปิดเชือกเอาไว้ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันจะลำบากอะไรเงี้ยแต่พอมันเปิดมานี้ก็สวยแล้ว อันนี้ คือสี ยู วี นะครับ ก็คือเป็นสีแบบมีม่วงมีส้มแล้วก็มีสีกรมนะครับ ก็เหมือนเป็นสีแสงแดดเนาะแล้วก็นี่อย่างที่บอกว่าตัวท็อปเนี่ยครับก็คือพื้นเนี่ย ส้นรองเท้าเนี่ยมันก็จะเป็นปุ่ม แบบนี้นะครับ คือพื้น ก็เหมือนสังเกตง่ายๆว่ารองเท้าตัวท็อปกับรองท็อปแล้วก็ตัวบ๊วยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ดูจากปุ่มก็ได้นะครับ มันก็จะไม่เหมือนกัน ตัวนี้ก็ เป็นหุ้มข้อนะครับ ที่รู้สึกว่าอยากสัมผัสนะครับ แล้วก็เหมือนที่บอกครับ มันเป็นเทคโนโลยี Flyknit นะครับ ก็คือ Flyknit ก็คือเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ ก็จะไม่มีลิ้นรองเท้าออกมานะครับ ก็จะเป็นชิ้นเดียวกันเลย ถูกใจมากๆนะครับ ไป เราไปลองรองเท้ากัน
หนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรง
เป็นไงบ้างรองเท้าใหม่ ไม่ได้สัมผัส
ก็ สัมผัสแรกก็รู้สึกว่ามันกระชับเท้ามากๆครับ ด้วยที่ผมบอกว่ามันเป็น Flyknit นะครับ มันก็จะทำให้เราเหมือนเข้ากับรูปเท้าเราแล้วก็ ตรงพื้นมันก็จะพอดีกับฝ่าเท้าผมพอดีเลย ก็รู้สึกว่ามันกระชับมาก ตอนไปลองเตะเดี๋ยวจะบอกกลับมาบอกว่า เป็นอย่างไรความรู้สึกกับ touching รองเท้ากับ Phantom จี ที ทู นะครับ สี ยู วี Limited นะครับ อ่ะ เดี๋ยวคงนี้ไป
ชอบจริงๆเลยคำว่า limited
ช่วงนี้เดี๋ยวไปวอร์มก่อนนะครับ เดี๋ยวว่ากันตอนเตะสักแมตช์หนึ่งก่อนครับผม
หนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกัน
ยังไงบ้างรองเท้าใหม่ เตะกี่ลูก พูด
ก็วันนี้ ยิงหนึ่งนะครับ แอสซิสห้าครับผม
ขิงจริง
ก็อยากมาบอกถึง feeling ของรองเท้านะครับสำหรับใครที่จะไปใส่รุ่นนี้ก็ไม่ต้องเผื่อ oversize นะครับ ผมใส่ สองห้าห้า เซนนะครับ ก็ซื้อ สองห้าห้า มาเลย ก็จะเหลือนิดๆก็จะสบายเท้านะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับร้านอลินะ แวะไป ขอบคุณครับ
แดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปคั่วอยู่
กลับบ้านไหม เหนื่อยไหม รองเท้าใหม่ต้องไม่เหนื่อยแล้ว